สองตำแหน่งตัวนี้
Test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บอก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 แล้วครับ เซเว่นแม่งไม่ กูถือเงินไปหมื่นหนึ่งให้กูถือ
น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็องค์กรตรีพระราเดชจับกุมกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ก็สืบเนื่องจากวันที่นะครับสภ.กันทรวิชัยก็แจ้งพบว่าเข้าที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงนะครับ ฐานะแล้วมีเงิน ฝากออกบัญชีเป็นจำนวนมากแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบสามบาทด้วยมีการอายัด ไปที่ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่ครับ สี่ล้านห้าประมาณสี่ล้านห้าก็ได้เงินคืนมาประมาณหนึ่งล้านบาทเศษนี่ก็ สืบเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองของเราโดยเฉพาะใน
หัวหน้าชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับของพยมหาสารคามนะครับพันตำรวจโทที่ขยายผล ตามที่ท่านผู้การบอกคือการเรื่องการขุดลากฝังคนให้
เคสนี้นะครับก็คือทางผู้เสียหายนะครับก็คือมีการหลงเชื่อนะครับจำนวนกว่าหนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับก็คือผู้ต้องหาคนนี้ ของประยุทธ์เนี่ยนะครับเราเราสามารถอายัดผ่าน ซึ่งลักษณะการการดีดออกไปเนี่ยมันจะเงินมันจะ ไหลออกไหลออกทีละห้าหมื่นเลย ซึ่งจากการสืบสวนเนี่ยทราบว่าสองคนนี้ให้สแกนหน้าให้สแกนหน้าเงินมันก็เลยไหลออกรัวๆๆเลยครับเหมือนกัน
ต่างๆให้เข้าปรึกษาที่สถานีตำรวจใกล้บ้านทันทีหรือถ้าหลงขอบคุณนะผู้ประกอบการครับ ขยับไปใกล้ๆครับขออนุญาตตรงกลางนิดนึงครับอ่า โอเคไหมครับอ่า ครับครับ อ่าเดี๋ยว ให้คุณแม่มณี อ่ากล่าวสักนิดนึง
คุณ จับ เนี่ยนะคะจับมันได้เลยนะคะค่ะ
คือคือคือถ้าเร็วกว่านี้ก็ยังได้อาจจะ
อาจจะได้
เร็วกว่านี้อันนี้ครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้ก็มาซื้อของอีกนี่จะโดนผมวิทย์ลาดเฝ้าไปลูกสาวมาอยู่ เฮ็ดกิจกรรมเลย มาเนี่ยขึ้นนั่นเลยเลยจะได้เขาขนาด
อ๋อ
ที่ลาดไปเลยค่ะ แต่อากาศ
ไปไปไทยพาณิชย์ไปอะไร
ลาดไปแต่เขาก็เลยมาดูเขาเขาก็เลยเออเขาก็ไป เดี๋ยวเขาคนอะไรเขา
รบกวนอะไรมาก เป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายจำได้ไหม
จ้ะ
ไม่ไอ้นี่มันบัญชี
มันก็เลยเขาเลยลูกออกพูดประมาณนี้นะคะ
โดยที่เราไม่รู้เลยว่าเงินออกไป
ตรงตรงต้องเตือนที่เราไปจด อันนี้ก็จะเดินสาย ไปตามกัน ช้าเร็วก็ถือว่าเราทำได้จริง ถ้าเกิดเรา
ค่ะกันก็ดีอยู่ค่ะ อาศัยเพื่อนนี่ละบ้านใกล้กัน
ไอ้ปปชก็เรื่องไอ้รถ ไอ้ปไม่ปปชนี่ไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแฝงอยู่ครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ จากบัญชีม้าไปตรวจประวัติอยู่เดี๋ยวไปนั่งเล่นด้วย ไปตรวจประวัติอยู่คณะกรรมการ
ใช้เวลาไปธนาคารครึ่งชั่วโมงแต่ว่าโรงพักนี่พอดีลูกสาวไปอยู่ลูกสาวไปสัมมนากับพ่อเพิ่นเป็นพ่อก็เลย กลางคืนยังไงมาแจ้งความค่ะ ค่ะ
ก็เลยทางทางโรงพักก็ใช้เวลาอีกประมาณไม่ถึงหนึ่งวันก็ได้ตามตาม
ครับอายัดทันทีเลยครับ
ค่ะเพิ่นอายัดทันทีเลยค่ะก็อาศัยเพิ่นล่ะ ค่ะ
เขาเขาเขามาให้เรากดหลอกเรากดอย่างนี้เลยใช่ไหม ที่เขาโทรมารอบแรกที่เราจำได้
โหลดแอปให้
เขาว่าโทรมาโหลดแอปโหลดหยังประมาณนี้นะคะ
ให้อ๋อให้โหลดแอปแล้วเราก็ไปกดแอปตามนั้นแล้วเขาก็สอนวิธี
การเฮ็ดบ่เป็นหรอกค่ะมีแต่หลาน
อ๋อให้หลานทำให้
ค่ะให้หลานเฮ็ด
กดโอน
เราเรายื่นโทรศัพท์ให้หลานคุย
หลานให้หลานจ้ะ
ครับแล้วก็ คนที่มาซื้อของก็คงเห็นว่าโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เออประมาณว่าคนมาซื้อของก็ยังมาสนใจเอาก็ยังได้เงินกันกันได้เงินค่าประกันไหมคะ
เข้าใจ
คอมพิวเตอร์คืน
เข้าใจเข้าใจ
อยากได้เงินค่าประกันไหมก็เรียกข้าวขนาดมันเสาดินยังคือพอเลยค่ะ
ครับ
ขาดมันสิเสียจ้ะที่ไหนก็เสียดอกนอนอยู่ซื้อก็เสีย
ขอบคุณ
สี่ล้านห้าเดี๋ยวจะตามคืนให้